โอเคฮะวันนี้ก็อยู่กับเซิร์ฟวีโซนนะเป็นจะมา พูดถึง ของที่ drop จากพวก monster นะครับผมหรือ drop จาก dungeon ก็คือเป็นเสียเงินค่าเข้าหรือเปล่าก็ ลองติดตามกันนะครับเดี๋ยวใส่ IP ไว้ใต้ description มาเลย จากแรกมีโอกาส drop แค่ประมาณ 40% นะครับผม โอ้ย ยังไม่มีอะไร drop ทั้งสิ้นนะตอนนี้ ถ้า drop จะขึ้น แถวล่างแถวซ้ายตรงแชทนี่ครับผม เดี๋ยวหา มอนกัน มาเลย มอน เป็นเซิร์ฟเวอร์ชัน 1.7.2 นะครับแนว MMO หรือ แนว RPG นั่นแหละ ของที่ได้มาครับถ้าเวลไม่ถึงก็จะไม่สามารถใช้ได้นะก็เหมือน ปลดล็อกตามเวลอะครับผม โอ้ยทำไมมันได้แค่นี้นะ ได้มาหนึ่งอย่างแล้วครับผม ขึ้นด้านล่างซ้ายนะครับผมเป็นตัวหนังสือสีขาวๆถ้าเป็นของอื่นก็จะขึ้นเป็นสีอื่นนะ ได้เป็น หมวกนะครับเป็น การก็ห้าก็กากอยู่แหละ เราไม่สนใจนะ ใส่ก่อนนี้ไปก่อน เดี๋ยวเราจะมาหา ดอกพวกดาบก่อนแล้วกัน ตอนนี้เวลผม25แล้วนะ เขาเวล60แล้วนะ ตอนนี้ drop เป็นหมวกนะครับป้องกัน5ผมใช้ป้องกัน 6.1 เปลี่ยนอะไรแล้วกัน skeleton นะผม ตีไม่โดน ยังไม่ได้อยู่ดีนะ เพราะโอกาส drop มันแค่ 40% นะเพราะว่า โอกาส drop น้อยๆหน่อยโอเคครับได้มาอีกแล้วเป็น อะไรวะ ก็เป็นป้องกันน้อยนะเราจะไม่ค่อยสนใจ ป้องกันน้อยแล้วก็ไม่สนใจอยู่ดีครับผม ปึ๊บ ป้องกันน้อยอยู่ดี ป้องกันน้อยอยู่ดี อันนี้ของไม่บอกเนาะเอาเดี๋ยวนะ หิวตายขอทับหิวก่อนแล้วกัน มา อะไรจะ drop มา อะไรจะ drop มา ยังไม่ drop อยู่ดีนะ drop ยาก drop เย็นนะ drop ยากใช่ไหม drop ยากใช่ไหม เฮ้ยมึง drop ยากจังวะ เฮ้ยก็ชักจะไม่ไหวแล้วนะ ยังไม่ drop อยู่ดีนะ กูหาจุดตะเกียงปลายแล้วเนี่ย นี่ขี่กันมาเลยเหรอ ไม่ดีมั้ง เย็นซีสไปเดอร์แมน หนอบเป็นพวกหมวกแล้วนะเป็น damage ป้องกัน 63 นะ มึงไม่ drop สักทีวะ รู้สึกว่าจะ drop แล้วล่ะมั้ง drop แล้วครับผมเดี๋ยวทับฮิวก่อนแล้วกัน เป็น Sword of the Winded เนียที่ไม่รู้สัตว์กูไม่ได้ทำก็ damage อยู่ที่12ถึง29นะครับ เลเวลที่จะใส่ได้ก็คือเลเวลที่29นะครับผม เลเวล29พอดีเลยก็ เฮ้ยใส่ไม่ได้สิ ผมเลเวล28อยู่ ผมเลเวล28อยู่เห็นปะแต่มันจะเด้ง อ๋อเดี๋ยวผมใส่ IP ไว้ใต้ description นะครับผมแล้วก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็น Subscribe นะไม่ใช่ Subscribe โถเอาอร่อยเลย จะได้เป็นกำลังใจให้ผมสักนิดนึงนะครับโอเคครับผม